โอกาสในการเป็นเจ้าของบ้านในอเมริกาของคุณมาถึงแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ เพชรก็สามารถช่วยคุณได้ค่ะ เพชรมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือให้คนไทยเป็นเจ้าของบ้านนะคะ มากกว่า สามร้อย หลังแล้วค่ะ หลังนี้ก็เป็นของคุณได้นะคะ ใครบอกว่าบ้านในอเมริกาจะไกลเกินเอื้อมคะ บ้านในฝันของใครหลายๆคน ไปดูกันเลยค่ะ ชีวิตจริงมันก็ไม่ได้สวยหรูนะคะ แต่ว่าเพชรก็ไม่ได้มาขายฝันค่ะ บางทีเราอาจจะหน้าที่การงานดี แต่ว่าเราอาจจะมีหนี้สินเยอะก็เป็นไปได้ หรือว่าเราอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะไม่ได้มีการ report รายได้ หรือว่ามีเอกสารที่สามารถจะโชว์ธนาคารได้ไม่เพียงพอ อาจจะเป็นในเรื่องของ credit score อาจจะเป็นในเรื่องของการมี bankruptcy มาก่อนนะคะ หรือว่าเรามีหนี้แต่เป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่ออาจจะไป co-sign กับใครมา กู้ซื้อรถ หรือว่าอาจจะเป็นคู่สมรสเก่าของเราที่เราเคยกู้ซื้อบ้านด้วยกัน ซื้อบ้านเนี่ยเพชรอยากให้มัน accessible สำหรับหลาย ๆ คน mortgage มันเป็นภาษาที่ สาม เลยด้วยซ้ำหมายความว่าเราพูดภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้แล้ว mortgage ก็เป็นอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งมันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้น mission ของเพชรก็คือจากที่เพชรเคยทำมาทั้งหมดเพชรพยายามทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นเรื่องของบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการ build generation wealth ด้วย ไม่อยากให้คิดว่าเออซื้อมาเพื่อเป็น short term แต่ว่าอยากให้มองว่าเออเราสามารถที่จะส่งทอดต่อให้ลูกให้หลานได้ แล้วก็สามารถนำทรัพย์สินตรงนั้นนะคะมาเป็นเงินที่ช่วยให้เราเกษียณได้ด้วยค่ะ ตอนที่เพชรได้เข้ามาเจอกับ mentor นะตอนที่เข้ามาในการทำสินเชื่อบ้านตรงเนี้ยเขาก็แบบสอนเพชรแบบว่าเออมันทำยังไงได้บ้างหรืออะไรอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีคนที่ออกลงมาลุยสนาม แล้วก็มาแบบ reach out แล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือวิธีการทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับข้อมูลตรงนี้มาเยอะมากเลย แล้วมันก็รู้สึกว่า มันเป็นการที่เราไม่แฟร์ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ส่งต่อ เพชรก็คือโตมากับแม่ที่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้ว เขาก็พยายามทำทุกอย่างแหละเนาะเท่าที่แบบผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ให้เราแบบว่ามีการศึกษาที่ดีมีที่อยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำธุรกิจของตัวเอง ซื้อบ้านเขาก็มีบ้านอยู่แบบเออมีชีวิตที่ดี คราวนี้ตอนที่มันลงเนี่ยมันก็ลงแบบลงสุดๆไปเลย เราก็เสียบ้านไปนั่นแหละเราแม่เขาก็แบบว่าปล่อยให้บ้านมันถูกยึดอะไรเงี้ยแล้วแล้วตอนนั้นนึกถึงสภาพของแบบเด็กคนหนึ่งนะที่แบบเคยมีชีวิตที่ดีแล้วก็ ไม่มีบ้านแล้วเราก็ต้องไปเช่าไปอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่น มันก็เหมือนกับว่าเป็นแรงผลักดันที่แบบโอเค เหมือนบางทีเราเจอลูกค้าแต่ละคนอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะเคยมีบ้านมาก่อนแล้วเสียบ้านไปแล้ว คราวนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงให้มันได้บ้านหลังใหม่ของเขาอีกครั้งหนึ่งอาจจะบางคนอาจจะเข็ดขยาดไปแล้วอาจจะมีความกลัวอะไรเงี้ยค่ะ คือหลังจากที่เราผ่านตรงนั้นมาเนาะแล้วเราก็เรียนรู้มาแล้วว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วจนมาตอนนี้ที่เรามาแบบให้การศึกษากับตัวเองเพิ่มแล้วกัน ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีวิธีการแบบ Financial Fix Solution เนี่ยจะต้องทำยังไง ลูกค้าที่เป็นคนไทยเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เราจะมีวิธีความคิด culture ที่แบบวิธีการที่เราจะได้รับรายได้ หรือว่าจะเป็นวิธีการคิดในเรื่องของการ manage personal finance เราเข้าใจในการที่เขามีสภาพการเงินแบบนั้น ด้วยความที่เขาคิดแบบนั้น แล้วเราก็ช่วยที่เขาจะ shift mindset แล้วก็เซตทั้ง whole ระบบใหม่ แล้วก็ translate ออกมาเป็นบ้านให้เขาไปแบบนี้ค่ะ คือมันก็อาจจะไม่ได้มี lender ฝรั่งหลาย ๆ คนที่เขามานั่งแบบว่าจ้ำจี้จ้ำไชระบ้านเราเนาะแบบว่ามาช่วยแบบว่า hands on get down and dirty เพื่อที่จะเปลี่ยนจาก no เป็น yes หลาย ๆ ครั้งใช่ไหมเราคิดว่าเออแบบเรามีเงินดาวน์เรามีสภาพที่เรียบร้อยเราไปเดินเข้าแบงก์หนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเราจะกู้บ้านได้เลย กู้บ้านเนี่ยมันเป็นสินเชื่อระยะยาวเนาะสามสิบ ปี แล้วมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูเอกสารอะไรที่มันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าไปผิดที่หรือปรึกษาผิดคนบางทีมันไม่ใช่ว่าเราไม่พร้อม แต่ว่ามันหมายความว่าเขาอาจจะมีโปรแกรมที่รองรับเราได้ไม่เพียงพอ การกู้ซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมามาก ๆแล้วเนาะถ้าเราปรึกษาถูกคน เขาจะดู compensation factor ที่มันสามารถจับต้องได้ เวลาที่เราจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยมันดูไม่กี่อย่างหรอกเขาดูรายได้ เขาดูเงินดาวน์เครดิตสภาพบ้านกี่อย่าง เราอาจจะมีแบบ สาม อย่างในสี่อาจจะมี สอง อย่างในสี่อาจจะมีแบบเงินดาวน์ที่สูงมาก เครดิตดีมาก แล้วเราก็กู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องโชว์รายได้ หรือว่าเราอาจจะมีรายได้ที่สูงมาก มีเครดิตที่ดีมากนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์ที่เยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันมีหลายโปรแกรมมากเลยที่แบบโอเค เรามีรายได้เยอะ แต่มันอาจจะไม่อยู่ในกระดาษใบนี้ แต่ว่ามันอยู่ใน bank statement นะ เราก็สามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้แล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณมีสถานการณ์ยังไงที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะกู้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรมาคุยกันก่อน ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องการเตรียมตัวกู้ซื้อบ้านนะคะ อย่างแรกเราก็ต้อง make sure ว่าเรามีประวัติการผ่อนจ่ายหนี้ที่ดีนะคะ เราอาจจะมีหนี้เยอะมากแต่ว่าถ้าเราจ่ายตรงเวลาทุกทุกเดือน อย่างที่สองเลยก็คือเราจะต้องเก็บเงินไว้บ้างแหละ การซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยจะต้องมีเงินดาวน์นะคะ จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีโปรแกรมสำหรับแต่ละเขตที่เขามาช่วยเราให้ดาวน์บ้านได้ แต่ว่าการมีเงินดาวน์ได้เงินมาจากที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่พ่อแม่พี่น้องให้มานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่โอนมาจากไทย เป็นการขายที่ขายทรัพย์สินอะไรเงี้ยเป็นเงินดาวน์ อย่างที่สามก็คือเป็นเรื่องของงาน ถ้าเรามีงานแล้วเรามีรายได้นะคะ มันก็เปิดโอกาสให้เราได้ใช้หลาย ๆ โปรแกรม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่เป็นแบบฟรีแลนซ์เป็นงานไม่ประติดประต่อ แต่เราก็มีรายได้เข้ามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใช้รายได้ตรงนั้นนะคะในการกู้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือเงินดาวน์ เครดิต แล้วก็ในเรื่องของตัวงานค่ะใช้รายได้เท่าไหร่ อันนี้มีคนถามเยอะมาก เราต้องดูว่าเราอ่ะมีรายได้เท่าไหร่ ไปดูว่ารายได้เท่านี้ของเราเนี่ยมันจะผ่อนได้แบบได้บ้านหลังประมาณไหน อยากจะให้เริ่มจากตรงที่ว่าตัวเราก่อน เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งบางทีมันเจอทางตันเหมือนกันตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราแบบรายได้ สองหมื่น เราซื้อบ้านอะไรไม่ได้เลย แต่บ้านที่เราอยากได้เนี่ยเราจะต้องมีเงินอย่างน้อย สองแสน อะไรเงี้ยต่อปี ซึ่งอันนั้นเราอาจจะมองเป็น inspiration แต่ว่าถ้าเรามองแบบจาก สองหมื่น เป็น สองแสน บางทีบางคนอาจจะทำได้เป็นแบบภายใน หนึ่ง ปีถึง สอง ปี แต่บางคนอย่างเงี้ย สองแสน มันไม่มีทางที่เขาจะไปแตะบ้านหลังนั้นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเพชรอยากให้มองว่าโอเค เรามีงานที่ดีขึ้นแล้วแล้วไอ้งานตรงเนี้ยเงินเดือนเท่าเนี้ยมันจะออกไปได้บ้านหลังประมาณไหนแบบนี้ดีกว่า ถ้าไม่พูดแบบขายฝันเนาะจริง ๆ แล้วอ่ะหลาย ๆ คนคิดว่าการซื้อบ้านมันเป็นเรื่องของการขายฝันเนาะแต่ว่าคำว่าบ้านหลังแรกอะค่ะมันไม่ได้แปลว่าเราต้องซื้อเข้าไปอยู่อย่างเดียว เราไปซื้อบ้านหลังนึงเพื่อปล่อยให้คนอื่นเช่า ในหลาย ๆ รัฐอย่างเงี้ยบ้านราคาเริ่มต้นอยู่แค่หนึ่งแสนเวลาที่เราจะกู้ซื้อเพื่อจะปล่อยเช่านะคะ มันเริ่มต้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดาวของ หนึ่งแสนอย่างเงี้ยมันแค่แบบ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยซึ่งหลาย ๆ คนทำได้นะคะ เรามีรายได้แบบ สองหมื่น สามหมื่น แล้วอาจจะมารวมกับ roommate ของเราที่มีรายได้ สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมกันแบบอาจจะกู้ทั้งหมด สี่ คน แล้วเราก็ได้เป็นบ้านหลังนึงมา แล้วเราก็แบบแชร์กันแล้วก็ปล่อยเช่าได้อีกบ้านหลังแรก บางคนอาจจะเป็นบ้าน เพื่อสร้างรายได้ แต่ว่าสำหรับอีกคนอาจจะเป็นบ้านที่แบบเอออยู่แล้วอุ่นใจแบบอยากจะตกแต่งเอง อยากจะไม่ต้องแบบไป วุ่นวายกับ landlord แล้วอย่างเงี้ยค่ะ สินเชื่อหลาย ๆ โปรแกรมใช่ไหมคะเขาก็ขอดูเงินดาวน์ขอดูงาน ขอดูเลขโซเชียลหรือว่าอาจจะเป็นเลข ไอ ที ไอ เอ็น หรือว่าถ้าเป็นคนที่มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เข้ามาก็คือใช้แค่แบบวีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าบางโปรแกรมเนี่ยเขาไม่ได้ดูวีซ่าเลยดูแค่ว่ามีเลข ไอ ที ไอ เอ็น หรือว่ามีเลขโซเชียลก็คือสามารถที่จะกู้ซื้อได้แล้ว ตัวเพชรเองเพชรมีประสบการณ์ที่แบบให้ลูกค้า กู้บ้านโดยที่เพชรไม่ได้ขอดูพวกว่าเขาใช้วีซ่าอะไรมีกรีนการ์ดหรือเปล่า หรือว่ามี citizenship หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ credit score เนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเรามีพฤติกรรมในการจ่ายหนี้คืนยังไงนะคะ คือ ถ้ายิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งดี คนที่แบบไม่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ยมันก็จะมีแบบวิธีการอื่นเหมือนกันในการแบบโชว์ว่าเราจ่ายหนี้กลับคืนยังไง เช่น ประวัติการจ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเอามาใช้ได้หมดเลย หรือว่าถ้าสมมติเป็นคนที่เคยมีเครดิต แต่ว่าประสบปัญหาทางการเงินในชีวิตขึ้น แล้วทำให้เครดิตไม่ดี หรือว่ามีหนี้ที่เยอะแล้วก็คราวนี้เราผ่อนกลับเริ่มคือจำนวนหนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะคูณเยอะจนเกือบจะถึง max อะไรเงี้ยค่ะเครดิตไม่ดีมันก็ยังซื้อได้เหมือนกัน อย่างโปรแกรมรัฐบาลอย่างเงี้ยเขา require ว่ามีเครดิตเริ่มต้นแค่ ห้าร้อยแปดสิบ เอง อย่างบางทีถ้าเราคิดว่าเออเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราคิดว่าเออเรา tax return ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย หลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแล้วปีนี้เราจะต้อง make tax เท่าไหร่ อยากจะให้ชิปว่าเออจริงๆมันยังมีโปรแกรมอื่นที่เราไม่ต้องแสดง tax return นะคะ แล้วก็ยังกู้ได้ อย่างเช่นอาจจะเป็น bank statement หรืออาจจะเป็นใบแบบ profit and loss จริงๆถ้าซื้อบ้านปล่อยเช่าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องดูรายได้ส่วนตัวก็ได้ ดูรายได้ว่าบ้านเนี่ยเขาปล่อยให้เช่าได้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เราทำงานแบบร้านอาหารอยู่ที่ทำงานควรที่จะเขียนรายได้ให้เท่าไหร่หรือแบบ paycheck นี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ารายได้เรามันไม่ได้อยู่ใน pay stub หรือว่า ดับเบิลยู ทู เราก็ไม่ต้องโชว์ตรงนั้นก็ได้มันยังมีโปรแกรมอื่นอีกที่เราสามารถที่จะกู้ได้โดยที่ไม่ต้องไปแบบ commit fraud หรือว่าแบบเอาตัวเองไปเสี่ยงติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโทรมาคุยกันก่อนดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ของเราเป็นยังไงจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วหลายๆคนอาจจะกู้ได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไปนะคะ If there's a will มันก็ต้องมี way ของมันอยู่แล้วเรามาจากต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมาขับ Uber ก็เป็นเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งปิดไปว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นเชฟอยู่ในครัวเป็น line cook ส่วนใหญ่ก็จะมีสองเคสใหญ่ๆเนาะก็จะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่แบบ มั่นใจมากคิดว่าโอเคแบบฉันพร้อมแล้วฉันกู้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเขาอาจจะลืมมองว่าเอกสารที่เขาส่งมามันยังไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องมามีมาแก้กันนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อย่างเช่นตัวพี่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะทำงานแบบได้ชั่วโมงละไม่เท่าไหร่เราส่วนใหญ่เป็นทิปทำอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละสี่ล้านอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ได้มองว่าไอ้สี่ล้านเนี่ยมันแบบได้ใบละ ห้าร้อยต่อ paycheck ทั้งหมดสี่ล้านตกอาทิตย์ละ สองพัน เดือนนึงนั้นมันก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยแล้ว บางทีเขาโทรมาเขาอาจจะบอกว่าถามเฉยๆนะแต่พอเขารู้ตัวอีกทีนึงก็คือหลังจากนั้นสองเดือนเขาได้บ้านไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะฝันของคุณนะคะก็จะเป็นจริงได้ด้วยการโทรมาที่ เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด นะคะแล้วก็พูดว่า pre-approval ค่ะ